遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ ที่มีชื่อว่า a newers Day นั่นเองนะ ก็เป็นแมปที่ผมเพิ่งรีวิวแมปไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว space ที่มีชื่อว่า Ultra Instinct นั่นเองนะ จากอ่าอนิเมะโกคูนะครับผมอ่าอ่าไม่อนิเมะโกคู what the fuck อนิเมะดราก้อนบอลนะครับนะซูเปอร์ด้วย โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอ่ารีวิวกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสอนทำนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูท่าคลิกซ้ายแบบ ต่อเนื่องกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิกซ้ายนะ แบบนี้เท่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ตัว อ่าตัว E ก็จะเป็น Air Punch นะครับผมตัว E นะ คือหมัดอากาศนั่นเองแบบนี้นะครับ โอ้เสียงดังมากลดแป๊บ แล้วก็ตัว R ก็จะเป็นอ่า Quick Punch นั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตัว T ก็จะเป็นอ่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะตัว T นะ ดูนะครับ ดูไว้ อ๋อ เป็นการต่อยไปที่ท้องเน้นๆนะครับผมนะ มันเสียงมันดังจังวะ รถยิ่งรถแล้วยิ่งดัง <laughs> คืออะไรเนี่ย แล้วก็ตัว F นะครับผมก็จะเป็นอ่าท่าเขาเรียกว่าไงเป็นท่าโมโหอ่ะแบบนี้ครับหนึ่งสองสาม นะครับผมมันจะพุ่งไปต่อยผู้เล่นนะครับ แบบนี้เลย ถามว่าแรงไหมก็แรงพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ ตัว V ก็จะเป็นอ่าคามิคามิห้านะครับผมเดี๋ยวเราเอาตัว H ก่อนเนาะเป็นท่าอ่าเป็นท่าคำรามนะครับ แบบนี้เลย แน่นอนท่าคำรามเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยกระเด็นออกไปแล้วก็ทำ damage ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับตัว H นะ แบบนี้เลยครับ ว้ายภาพสั่น นี่ถ้าผู้เล่นมาเดินอยู่ในระยะเนี่ยตัวตัวละครผู้เล่นเนี่ยก็จะกระเด็นนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Z นะ จะเป็นการบินนั่นเองแน่นอน บินไม่ได้ก็ไม่ใช่โกคูแล้วแหละนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัว V ก็จะเป็นคาเมฮาเมฮานะครับผม แบบนี้เลยนะ เท่มาก แล้วก็ตัว B ก็จะเป็น teleport punch นะตัว B นะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นการต้องตัวละครเราเนี่ยต้องไปต่อยผู้เล่นก่อนมันถึงจะ warp ตีนะครับผม เดี๋ยวลองดูใหม่ดิ นี่แบบนี้ นี่โคตรสวยนะครับ ส่วนตัว C ก็จะเป็นการ warp นะครับ แบบนี้เลย อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นการ boost พลังนั่นเองนะ ก็กดตัว Q นะครับ เหมือนจะใช้พลังของไคโอเคนเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ พลังขีดจำกัดอะ เออ boost อ่า เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ นี่ ถ้า boost เนี่ย กด Q ไปรอบนึงนะครับ ก็จะเป็นออร่าแบบนี้นะครับผมนะ แน่นอน มันจะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็โกงด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วถ้าเรากดตัว Q เพิ่มอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเป็นการ อ่าเขาเรียกไงนะ ใช้ Master อ่า Master Ultra Instinct นะครับผม หรือเป็นร่างขั้นสมบูรณ์นั่นเองนะครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ ต้องรอดู ต้องรอดู รอดูต่อไป อืม นานมาก ไม่ได้ค้างนะ โคตรเท่นะครับผม ก็จะเป็นร่างผมขาวนั่นเองเนาะ เอ่อ ตัวนี้ก็ skill ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็ skill เหมือนกันแหละ อันนี้ตัว Q เอาไว้ boost เฉยๆครับผม boost damage มันแรงขึ้น ว้าแน่นอนไอ้ท่า ไอ้ท่ามัส ไอ้ท่า Master Ultra Instinct เนี่ย มันจะ มันจะอยู่ได้ไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดไปนะครับผมนะ เราดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมขาวก็หมดนะครับ เดี๋ยวลองดูไปเลย วิ่งหาของไปด้วย เอ่อ มันจะหมดแต่มันก็หายไปเลยอะไอ้ตรงเนี้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย item อะไร อาจจะ mark อันเนี้ย นี่อะไร อะไรคือวอมป้าวะ เนี่ยหมดไปแล้วครับ จากผมขาวเป็นผมดำแล้วนะ ตอนนี้ นะครับผม ปึ๊บ boost โอเค กลับมาอยู่ขั้นแรกแล้วนะครับผมนะ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำตัว ยู ไอ กันเลยละกันนะครับสำหรับตัว ยู ไอ เนาะ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าโอกาสเกิดมันเท่าไหร่วะมัน อ่าเขาเรียกว่าไงใน ในข้อมูลมันก็ไม่มีบอกนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ stand ก่อนนะ เดี๋ยวผมสอนทำเลย โอเค ตอนนี้เราเก็บ stand แล้ว วิธีการทำนะครับ แล้วก็ item ที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็น อ่า อ่า item ที่มันชื่อว่า Vegeta Last Power นะครับผมนะ นี่ครับ Last Energy นะครับ นี่ และให้เรามีอันนี้นะ ก็หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ย เราต้องใช้กับฮาร์มอนนะครับผมนะ ใช้กับฮาร์มอนเนาะ เราซื้อฮาร์มอนแป๊บ อ่า แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ลืม <laughs> ลืมว่าของมันหาย โอ้ไม่ โอเคไม่เป็นไร ขอโทษแล้วกันทุกคน ขอโทษที่ไม่ได้โชว์ให้ดู จบเลย ลืมเลยว่าเกมนี้ฮาร์มอนใช้ฮาร์มอนแล้วมันหายด้วย What the fuck นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณที่คนมารับชมนะครับผม เออว่ะ ไม่รู้อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ถ้าใครที่บอกว่าถ้าใครบอกผมได้นะว่ามันทำผิดพลาดยังไงก็สามารถเม้นแก้อ่าเขาเรียกว่าเม้นแก้คำถามให้ได้นะ เม้นแก้วิธีการทำต่างๆได้นะครับผมก็ผมจะได้ไปปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ See you again next time ครับผมเจอกันครับ บ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.
見つかれたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブだ。今 dance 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 僕たちは今だ。